กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องกินกาแฟแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่แล้วครับ
M Smart Plus Coffee นะคุณผู้ชมนะฮะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้ชายนะฮะ
อืม
ใครที่อยากจะให้มันปึงปัง
อืม
<laughs> ร่างกายปึงปัง
เออ
ทุกส่วนปึงปังพูดง่ายๆคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าเขามี
เออ
L-arginine นะฮะดูแลฮอร์โมนเพศชาย
ใช่ครับ
เพิ่มตรงนี้เข้าไปคุณผู้ชมนะเรียกความเป็นชายของคุณกลับมานะเรียกความเป็นชายของคุณกลับมานะฮะ
อืม เออ
นะฮะแล้วก็ไม่อ้วนนะคะไม่อ้วนนะฮะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยบำรุงสุขภาพด้วยกินแล้วผอมแต่ว่าเรียกความเป็นชายของคุณกลับมาวันนี้
ใช่ครับ มีน้ำตาลไหม
ไม่มีใช้หญ้าหวานแทนนะคะ
อ๋อเออดีดีดีไม่อ้วนอ่ะ
อร่อยอร่อยคุณผู้ชมคุณผู้ชายนะทานกาแฟกันแต่รู้ว่าคุณผู้หญิงเป็นคนซื้อแต่ถ้าเกิดคุณผู้หญิงคนไหนอยากจะให้
ครับ อืม
แฟนหรือสามีของคุณปึงปังเรียกความเป็นชายของคุณกลับคืนมาเนี่ยนะคะต้องนี่เลย
ครับ
M Smart Plus Coffee วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นครับ1กล่องราคาปกติ350 บาทครับแต่โปรโมชั่นวันนี้ซื้อ3แถม1นะฮะปกติก็ 1,400 บาทไม่ขายครับเหลือเพียง 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับใครสนใจกับกาแฟ M Smart Plus Coffee รีบโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ 095 718 4624 หรือนี่ครับมุมขวาหน้าจอ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยนะจ๊ะ
มากันต่อเลยค่ะข่าวบันเทิง
คุณผู้ชมครับไปดูนักร้องสาวชื่อดังอย่างโบกี้ไลออนเองเนี่ยนะครับเผยติดโควิดนะฮะรับตรวจ
ติดโควิดเนาะ
ATK ถึง 12 รอบถึงขึ้น 2 ขีดนะฮะ
12เลยเหรอลูก
12 รอบเลยนะฮะเพราะน่าจะไปเสี่ยงมาไงเธอก็กลัวไง
แต่ว่าตรวจเยอะนะ
ตรวจเยอะเลยนะฮะเธอก็เพื่อความมั่นใจนั่นแหละเธอก็เลยตรวจ
ตรวจเยอะนะ
ATK ถึง 12 ครั้งด้วยกันก็ขึ้น 2 ขีดครั้งที่ 12 เลยนะฮะอย่างโบกี้ไลออนเพราะแล้วไปคงไปเสี่ยงมาหลังจากนี้ก็ไปตรวจ RT-PCR แล้วก็พบว่าติดเชื้อจริงๆมาแม่
คือทุกคนก็เสี่ยงหมดแหละโอมเอ้ยพี่เต๋าบอกเลย
โอ้ตอนนี้ เขาบอกว่าโบติดเชื้อโควิดนะคะชี้แจงแบบนี้ว่าขออภัยเป็นอย่างยิ่งกับผู้ใกล้ชิดทุกท่านแล้วก็ทีมงานของโบด้วยค่าย
ค่ะ
What The Duck นะครับรวมถึงขออภัยที่ต้องเลื่อนงานยกเลิกงานต่างๆไปก่อนเพราะว่าต้องไปรักษาตัว
เข้าใจค่ะ
ขอโทษแฟนเพลงด้วยนะคะขออภัยทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะปลวันนี้เอะใจอะไรไม่รู้ตรวจไป12รอบขึ้น2ขีดในรอบที่12ซะเลยจึงทำการตรวจPCR
อืม
ผลว่ามีเชื้อโควิดจริงๆแสดงว่าไม่มีอาการนะแม่
อืม อืมอืมขอร่างกายเขาแข็งแรง
ทั้งนี้นะ เจ้าตัวก็เลยบอกว่าขอบคุณยาต่างๆที่ส่งมาให้ด้วยนะฮะก็รักษากันไปนะครับตอนนี้เขาบอกว่าไม่กังวลมากเพราะว่าหากเป็นไข้ก็จะไม่อะไรแต่นี่เป็นที่คอเสี่ยงเรื่องของการร้องเพลงเพราะเธอเป็นนักร้องไง
ค่ะ เจ็บคอเจ็บคอ
บอกว่ามันเป็นแบบการทำมาหากินไง
ไม่ต้องกลัวลูกเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอะไรแล้วค่ะเพื่อนพี่เต๋าติดกันหมดแล้วทุกคนยกเว้นพี่เนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม
ก็เจ็บคออยู่วันสองวันแล้วก็อาการปกติแล้วก็บางคนก็หายเร็วด้วย
อืม
หายเร็วมากด้วยแล้วก็เขาบอกเหมือนหวัดปกติเลย
เออ
เหมือนหวัดปกตินะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกายของเราถ้าน้องนอนน้อยก็อาจจะติดได้ง่ายแต่ถ้าน้องฉีดวัคซีนร่างกายแข็งแรงปกติโอกาสติดก็ยากนะคะ
ครับ อืม ครับ
มันแล้วแต่ร่างกายแต่ละบุคคลอย่าไปตื่นเต้นกับมันนะคะรักษาตามอาการไปนะคะแล้วก็ล่าสุดเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้ยาฟาวิพิลาเวียแล้วนี่
อืม สำหรับคนที่ไม่หนักที่ไม่เป็นสีส้มกับสีแดง
แต่ประเทศญี่ปุ่นเขาไม่ให้เลยนะ
อืม
ประเทศญี่ปุ่นเขาไม่ให้เลยนะเธอเพราะว่าเพื่อนพี่เต๋าเนี่ยได้สามีเป็นชาวญี่ปุ่น
ครับ
เขาบอกว่าเขาจะไม่จ่ายยาลักษณะนี้ให้ประชาชนเขาเองเขาจะให้รักษาตัวอยู่ที่บ้านใช่โอเคคนญี่ปุ่นติดเป็นแสนคนแต่ให้อยู่บ้านรักษาตัวเพราะว่ามันคือโรคหวัดโรคหนึ่ง
อืม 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 อืม
จะไม่พยายามที่จะเอายาอะไรเข้าไปทำลายตับไตเยอะแยะมากมายแต่เราเข้าใจนะคะเราเข้าใจของคนไทยนะคะบางคนเขาก็เป็นหนักอันนี้ก็ไม่ว่ากัน
อืมก็เข้าใจ ลงปอดมันต้องกิน
มันต้องกินนะคะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ให้เขาบอกเขาไม่ให้เพื่อนบอกเอ้าทำไมไม่ให้อะเธอคนไทยเขาให้กันสนั่นหวั่นไหวกินจนตาเป็นสีฟ้าเป็นแวมไพร์กันหมดแล้ว
อืม อืม อืม
เด็กลูกสาวฉันอยู่สิงห์บุรีบอกเนี่ยแม่หนูลูกหนูกับหนูกินกันเนี่ยลูกหนูเป็นสีฟ้าตาหนูเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย
อืม
พาวิพิลาเวียเขาบอกดีสิมึงเป็นแวมไพร์
เออ เป็นแวมไพร์
แวมไพร์แม่ลูก
เออ
เขาติดกันไงแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยก็มันก็คือหวัดนะคะมันทีแรกเราก็ด่าคนนั้นด่าคนนู้นด่าคนนี้นะ
อย่าไปด่าเลย
ก็เลยถามน้องทุกคนที่ติดโควิดเป็นยังไงบ้างมึงกูถามตรงๆ
ว่า อ่า อืม
กูเห็นข่าวมันตีออกมาแล้วกูกลัวมากเลย
อืม
แม่หวัด มันคือหวัดเจ็บคอไอ
อืม
มีไข้นิดเดียว แล้วก็นอนพักผ่อน
ให้เพียงพอ
2 วัน 3 วันหนูก็อาการดีขึ้นกินน้ำอุ่น
ครับ
แล้วเขาบอกให้กินพวกร้อนๆพวกน้ำเนี่ย
อืม
น้ำอะไรที่เป็นสมุนไพรอะที่เขาบอกว่าน้ำกระชาย
น้ำขิงอะ อ๋อกระชาย
เขาให้กินกระชายให้กินกระชายร้อนๆ
อ๋อเออ อืม
เขาบอกช่วย
อืม
แล้วเขาบอกมียาตัวหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นอ่ะให้กินตัวนี้เอาอยู่
อืม
แต่พี่บอกไม่ได้นะคะเพราะว่ามันรักษาเฉพาะหวัดอย่างเดียวมันไม่ได้รักษาโควิดนะคะแต่เขาพูดกันว่าให้กินตัวนี้เอาอยู่
อืม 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 ง่วงง่วงแต่ในกินแล้วง่วงนอน กินแล้ว
คือเขาจะให้ร่างกายเราหลับไง
อืม
ให้ร่างกายเราได้หลับพักผ่อนการหลับการพักผ่อนคือการซ่อมแซมร่างกายไปในตัว
อืม
นั่นแหละเพื่อนหลายคนที่ติดโควิดมาคนที่ร่างกายแข็งแรงและฉีดวัคซีนครบโดส ไม่ค่อยติดบางทีอยู่ใกล้กันยังไม่ติดเลย
อืม อืม
แต่คนที่ติดส่วนใหญ่คือพักผ่อนน้อย
อืมไม่มีเวลาพักผ่อนใช่
ทำงานหนัก แล้วก็ เนี่ยส่วนใหญ่จะติดง่ายๆเลย
อืม
ทำงานหนักพักผ่อนน้อยนอนไม่เป็นเวลา
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายมันเริ่มอ่อนแอ
ครับ
ติด
ติดแน่นอน
แต่บางคนเนี่ยร่างกายเขาแข็งแรงปกติฉีดวัคซีนหลับปกติออกกำลังกายปกติอยู่ใกล้กันเขาไม่ติด
อืม
อยู่ในรถเดียวกันพาไปหาหมอไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งเป็นไม่ได้ใส่แมส
อืม
อีนี่ติดแต่อีกคนหนึ่งตรวจให้ตายก็ไม่ติดเพราะอีนี่แข็งแรงอันนี้เรื่องจริงนะคะ
อืม อืม อืม
เด็กที่ออฟฟิศเป็นกันติดไปนั่งทำข่าว2คนอีกคนหนึ่งเป็นโควิดไม่รู้ตัวว่าเป็นโควิดแล้วนะอีกคนหนึ่งขับรถไปใช้อากาศอันเดียวกันแต่อีเนี้ยเป็นคนที่นอนปกติอีกคนหนึ่งมันเที่ยวติดโควิดแต่อีกคนนอนปกติร่างกายแข็งแรงไม่ติดทั้งๆอยู่ในรถเดียวกัน
อืม ครับ อ่า
มันแล้วแต่คนว่ะ
ครับ
เหมือนคนเป็นหวัดอะ
เออ
เดินกันไป10คนอาจจะติดหวัด3คนอีก 7คนไม่เป็น
อืม อืม ก็เป็นได้
นะคะอย่าไปตระหนกนะคะอย่าไปตระหนกรักษาตามอาการนะคะ
ครับ
นะคะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเราไปดูนี่ดีกว่านักร้องดังย่องขึ้นเขียงอัพหล่อเลยนะฮะเป็นใครไปไม่ได้เมื่อวานนี้เจอเจ้าตัวแล้วก็ต้องถามหน่อยเพราะเห็นโพสต์ลงนะฮะคนเราคงบอกเฮ้ยไปทำหน้ามันเหรอไปทุบหน้ามาใหม่เหรอกับเก่งทัชยะหรือว่าเก่ง
อืม อืม ใครอ่ะ
The Voice นะฮะ
น้องเก่ง
นะครับเป็นที่รู้จักกับการประกวดรายการ The Voice นั่นเองนะครับงานนี้นะฮะเป็นลงโพสต์แบบนี้คุณแม่งานนี้สำหรับหนุ่มเก่งเองเนี่ยนะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามว่ายักษ์ไข่เนี่ยนะครับได้มีการออกมาโพสต์รูปแล้วก็ข้อความใน Facebook บอกว่าทุบเลยแคปชั่นสั้นๆ
ไปไหนที่ไหนอ่ะ
ทุบนะฮะงานนี้หลังจากที่หนุ่มเก่งได้มีการโพสต์ก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยแล้วก็รอติดตามว่าความหล่อครั้งนี้ทำอะไรไปบ้าง
อืม
ล่าสุดลงโพสต์ไป1วันเมื่อวานนี้คมชัดลึกอวอร์ดไง
ค่ะ
ก็อ้าวสรุปว่าไปเจอเก่ง
เขาเมื่อวานเขาจัดงานชนกันสองอันนะช่องเจ็ดกับคมชัดลึก
ครับไปเจอหนุ่มเก่งบอกว่าจริงหรือเปล่าในที่ทำศัลยกรรมเนี่ยไปทำอะไรมา
เออ เออ
มีสัมภาษณ์ด้วยเดี๋ยวเราไปดูนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเรามีแผนเตรียม go inter ก็เลยไปทุบหน้ามาใหม่ ไม่ใช่แผน go inter มีนะแผน go inter มีครับผม แต่เรื่องทุบหน้าเนี่ยต้องขอโทษจริงๆ เราอะลงคอนเทนต์เมื่อเช้า แล้วเราก็ลงแล้วเราก็ไปทำงาน เราไม่รู้มันจะเป็นข่าวเป็นเรื่องเป็นราวไง
เขาไปทำอะไรนะ
ไม่ได้ทุบจริงๆ เป็นคอนเทนต์เพราะกำลังจะเปิดคลินิกกับเพื่อน แล้วเราก็เลยว่า ถ่ายเล่นกับเพื่อนอ่ะ แล้วเราก็ยังโพสต์แบบว่ารูปถัดไปก็ยังเป็นแบบไม่ได้นอนเตียงอ่ะ
อ๋อถ่ายเล่นเหรออ๋อ
แต่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวแบบเนี้ย
ไม่ได้สร้างกระแสใช่ไหมคะ
ไม่ได้สร้างกระแสครับผม เพราะว่าเราลงแล้วเราก็ทำงานเลยเนาะ เราทำงาน เราเป็นคนที่แบบคิดอะไรเราก็ทำเลย ถ้าคนพี่ๆได้ดูกันนะช่วงหลังๆคือเราเป็นสายคอนเทนต์นะครับ แต่เราไม่ได้ตั้งใจจะสร้างมันขึ้นมานะ แต่คือเราพยายามที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนแบบ enjoy หรือว่าสนุกอะครับ อย่าไปซีเรียสกับมันครับ
อ๋อ
เป็นข่าวก็ดี ดีแม้วันนี้เราจะได้มีเรื่องคุยกัน
เออเพราะวันก่อนน้องก็ไปโดนนี่มาไงคอเซ็นเตอร์ไง วันนี้ก็ลงเล่นเลย
จะลงเล่นนะคะ
สนุกสนานกันไม่เป็นไร
สรุปว่าเขาทำคอนเทนต์แล้วก็เหมือนเขาจะมีคลินิกด้วยเป็นทัชยะคลินิก
อ๋อเออ
ทำร่วมหุ้นกับเพื่อนเขา
เออนะคะ
ก็เลยลงแต่บอกว่าไม่ได้มีการแบบว่าสร้างกระแสหรือโปรโมทอะไรนะเพราะว่าคือลงเล่นๆพอลงเสร็จแล้วก็ไปทำงานพอมาเปิดโทรศัพท์ทีข่าวเล่นกันทุกเพจทุกช่องไปแล้ว
เออ คนเขาตกใจไงนะคะ
ตกใจดิ นะฮะแล้วยิ่งตกใจมาก
อย่างวันนั้น เห็นโอมขึ้นขาอย่างพี่ยังตกใจเลย
อะไรนะ
โอมขึ้นขาอย่าง
ขายยังอะ
อ้าวไม่รู้จักคำว่าขาอย่างเหรอ
ที่โรงพยาบาลนะอ๋อ
นี่ อืมเอ้ยโอมขึ้นขาอย่างแต่เนี่ยคลินิกแถวซอกตึกเนี่ย
สองตัว <laughs> ทำอะไรวะเนี่ย
อ้าวแปลงเพศไง แปลงเพศไง
โอ้โห
เพื่อนฉันไปผ่าตัดตรงคลินิกตรงซอกตึกอ่ะแล้วขึ้นขาอย่างอ่ะ
อืม
แปลงเพศอ่ะ อืม
อืม
ขึ้นขาอย่างกว่าจะเดินได้ก็ประมาณ2 วันอ่ะ
อืม
กว่าจะเดินได้นะ
คลินิกเถื่อนหรือเปล่า
ไม่คลินิกปกตินั่นแหละแต่ว่าเขาเป็นอุ้ยคลินิกดัง
อ่า
อยู่ในตึก คุณหมอใจดี
อ๋อ
ขึ้นขาอย่างผ่าฟรีด้วย
อืม
หมอรักกระเทย
อืม
หมออักษรย่อหนึ่งพยางค์
อืม
ขึ้นขาอย่าง ลูกสาวฉันเองแต่ทำสวยนะ
อืม
สวยมาก สวยจริงๆต้องยอมแต่ว่าทำนานแล้วนะคะเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะทำสวยมากเราบอกเฮ้ยขอดูหน่อยสิ
ครับ อืม
มันก็เปิดให้ดูอุ๊ยตายแล้วเหมือนเลยอ่ะ
อืม
เหมือนเลยอ่ะเหมือนจนเราตกใจอ่ะแต่ว่าโอ้โหเห็นตอนที่ต้องนอนที่โรงพยาบาลแล้วก็โอ้โห
อืม
ขนลุก
อืม
อยากมีบ้าง แต่ว่าหลังจากผ่าแปลงเพศไปแล้ว อ่องอ่องนะ
มันไปโดนเส้นประสาทไงเส้นควบคุมเส้นควบคุมหน่อย
อ่องอ่อง อ่องอ่องนะคะลูกสาวอ่องอ่องนะคะ
เออมันขึ้นอยู่แต่บางคนก็หนักบางคนก็น้อย
แต่ว่าส่วนใหญ่จะ
ภาวะเปลี่ยนไป
ลูกสาวอ่องอ่ะ
อืม
อ่องเลยอ่ะจากที่เมื่อก่อนมันอ่องอยู่แล้วอ่องยาคุมอยู่แล้วอ่ะพอมันไปผ่ากีเนี่ยอ่องหนักกว่าเดิมอีก
ไหนระดับไหน
ฮะ
อาทิเช่น เจอกัน
ก็เดินเดินผู้ชายเรียกอีตุ๊ด เมื่อก่อนเราเรียกอีตุ๊ดนางก็เดินเฉยๆใช่ไหม
เออเออ
พอเดี๋ยวนี้ผู้ชายเรียกอีตุ๊ดปั๊บนางเปิดโชว์เลยตุ๊ดตรงไหน
เออเออ อ๋อโชว์เลย
โชว์เลย
โอ้โห
ตุ๊ดตรงไหน
เออ พูดยืดๆอย่างนี้ด้วย
ใช่ เห็นไหม
พี่ทันหัวเราะอะไร
จริงๆแล้วเมื่อก่อนก็ปกติพี่เต๋าหวัดดีอะไรเงี้ย
พี่ทันหัวเราะแบบ อืม
พอผ่ามาได้ประมาณสัก 3-4 เดือนแม่หวัดด
เอี อยืดเลยเสียงยืดเลย
แม่หวัดดีแล้วฉันก็ ผ่าแล้วเป็นอย่างนี้เหรอวะ
<laughs>
ก่อนผ่ามันก็เออแล้วนะ
เออ
ผ่าแล้วมึงอาการหนักกว่าเดิมนะ
อ่ะไปหน่อยไหมไปหน่อยไหมเดี๋ยวพาไปผ่า
ฮะ ไม่สังเกตมาหลายคนแล้วไงลูกสาวไปทำมาไง
มันไปโดนเส้นประสาทแหละผมว่า
ไม่รู้ว่าหรือว่าบางคนเป็นไหมลูกแต่ว่าเพื่อนพี่เต๋าเป็นเกือบทุกคนเลยอะ
อืม ไม่ไม่ ไม่แม่ที่ผ่านมาที่อมรู้จักหลายคนนะเขาอะไม่ได้เป็นเยอะแต่เรารู้ว่ามันเปลี่ยนไปตัวเขาเองเขายังรู้ว่าตั้งแต่ผ่ามานะเปลี่ยนไป
บางคนเนี่ยเริ่มกินยาคุมก็เริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะ
เออ อืม
ลูกสาวพี่อ่ะกินยาคุมแล้วแม่ อย่าไปถามเบอร์มือถือมันนะมันจำไม่ได้ทำไมมันมีหลายเบอร์เหรอ
อืม
ตั้งแต่มันกินยาคุมมีอีนี่เบอร์ตลอดเลยอ่ะ
เทคยาจนเออเอ้ยจนอ้องจนอ้องไม่อยากใช้คำว่าเออนะ
เออใช่อ๋องเออแหละเอออ๋องน่ะเหมือนกันนั่นแหละ
เออ เออ
เออ จริงๆไม่ถึงพี่เต๋อถึงได้บอกว่าต้องระวังบางคนเราเข้าใจนะคะน้องๆหลายคนเขาก็อยากสวยนะครับเพราะว่ามันกินแล้วมันสวยยาฮอร์โมนอ่ะ
อืม
เพราะว่าบางคนเขาโครงผู้ชายเขาก็อยากจะให้มัน soft เป็นผู้หญิง
อืม
soft นีอะนะฮะพี่เข้าใจ
อืม
บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินตามโดสเขากินเกินโดสไง
กินยาให้ไวๆอืม
อยากให้เห็นไวๆอยากจะได้สวยทันรุ่นน้องรุ่นพี่ไวๆไง
ครับ
นะคะแต่ว่าก็ต้องระวังเพราะว่าบางทีมันก็มีผลกับตับกับไตแล้วหนึ่งแล้วก็มันจะมีผลกับสมองด้วย
อืม ใช่
นะฮะหลายคนลูกสาวพี่อ่ะกินแล้วเอ๋อไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วพอไปผ่าแปลงเพศอีกนะ เอ๋อหนักกว่าเดิม
อ่า
เราก็เลยจะถามว่ามันเป็นทุกคนหรือเปล่าหรือมันเป็นบางคน
อืม อืม
เออ พี่แต่พี่เห็นส่วนใหญ่ที่ผ่ามาที่เพื่อนพี่อะไรหลายคนน้องลูกสาวผ่ามาก็แปลกๆไปอ่ะไม่เหมือนเดิมอ่ะ โอ้ แล้วก็ชอบบอกหนูเสร็จหนูเสร็จหนูเสร็จ
อืม
มันมีด้วยเหรอว่าเสร็จ
อืม ไม่รู้ว่าไม่
<laughs> แม่รุ่นใหม่เสร็จแม่รุ่นใหม่เสร็จ
มันก็อาจจะมีก็ได้นะนวัตกรรมใหม่
ไม่ไม่ เสร็จ กีไม่ใช่เครื่อง PlayStation จะมีนวัตกรรมใหม่ได้ไง
อ่ะผ่าแล้วจะติดไงไม่รู้ไม่เคยถาม
<laughs> เดี๋ยวสักพักก็จะอีกมีมดลูกด้วย
<laughs> อันนั้นไม่ใช่แล้ว
<laughs> อ่ะ กระเทยพูดได้หมด
อืม
แม่หนูเสร็จแม่หนูเสร็จ เสร็จยังไงอ่ะ
อืม
แล้วก็ถามพี่ๆที่เขาไปผ่าเมืองนอกก็บอกไม่เสร็จ
อืม
จินตนาการไปเองคิดไปเองว่าเสร็จ
อืมอืม
นั่นแหละตอนโอมผ่าตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ฮะ
ที่หมาแมวยิ้มแฉ่งอ่ะ
<laughs> คลินิกอยู่โซนไหนวะเนี่ย
ลาดพร้าว101
โอ้ย พักกัน
นะวันนั้นแม่บอกให้ไปตัดขนอย่างเดียวโอมไปผ่าเลยอ่ะ
ไม่ ไปผ่าเลยไง
แล้วแม่บอกให้ผ่าแบบปกติโอมก็ไปผ่าเป็นกากบาท
มันกากบาทโอ้โห
โอ้แม่บอกไม่เอาเลขบวกสิเอาเลขตัวตรงๆไม่ยอมผ่าเป็นอย่างเงี้ย
เออ เอาตัวตรงๆเลย ตายแล้วฉี่ออกมายังไงวะเนี่ย บานออกมาแบบบ
มึงเคยดูเรื่องนี้ไหมู
เรื่องอะไร
ไอเนี้ย ผีชีวะ
เออ
ที่มันจะอ้าปากออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมีตัวอะไรออกมากูเคย
น่าเกลียดมาก
ประมาณภาคปลายๆแล้วอะ
เออ
อีญี่ปุ่นคนนั้นอะ
เออเออเข้าใจ
ที่มันอ้าปากจะกินนางเอกแล้วแหลกของมึงก็เป็นอย่างนั้น ผีอาชีวะ
อืมผีชีวะพอจะอาชีวะทำไม
ผีอาชีวะ โอ๊ยหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วคุณแม่
เอาฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับ M Smart Coffee Plus นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
สำหรับผู้ชายนะฮะเรียกความเป็นชายของคุณกลับคืนมานะฮะไม่อ้วนนะคะและที่สำคัญเนี่ยนะฮะบำรุงสุขภาพ
เรียกมา
และก็เรียกความเป็นชายของคุณกลับคืนมาเรารู้ว่าคนที่ซื้อกาแฟให้แฟนส่วนใหญ่ก็เป็นน้องผู้หญิงเนี่ยนะคะเชื่อพี่เต๋าเราจะเรียกความเป็นชายของคุณกลับคืนมานะฟิตเปี้ยแข็งปังร่างกายนะคะเรียกความเป็นชายกลับคืนมานะคะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ครับ เรียก โปรโมชั่นวันนี้นะ1กล่องราคา350 บาทนะฮะแล้วมีโปรโมชั่นด้วยนะครับซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียง 1,000 บาททั่วเท่านั้นกับกาแฟเอ็มสมาร์ทพลัสคอฟฟี่กาแฟสำหรับคุณผู้ชายนะครับโทรเลยใครสนใจโทรเบอร์นี้เลยครับ 0957184624 นะครับ LINE แอดสุภาพดีสแกน QR Code ได้เลยมุมขวาหน้าจอนะครับกับกาแฟเอ็มสมาร์ทพลัสคอฟฟี่ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ